ขงจื๊อ ปรมาจารย์แห่งปัญญาผู้ปลุกจิตวิญญาณมนุษย์ ในประวัติศาสตร์อันยาวนานของจีนมีบุคคลสำคัญมากมาย ที่ได้สร้างอิทธิพลต่อวัฒนธรรม และปรัชญาของประเทศแต่ไม่มีใครที่มีอิทธิพลมากเท่ากับขงจื๊อหรือที่รู้จักในชื่อคอนฟูเซียสในภาษาตะวันตก ปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ท่านนี้ได้วางรากฐานแนวคิดและหลักปฏิบัติที่ส่งผลต่อสังคมจีนมาอย่างยาวนานนับพันปี ขงจื๊อเกิดในปี ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ก่อนคริสตกาลในรัฐลู่ ซึ่งปัจจุบันคือมณฑลซานตงประเทศจีน ท่านเติบโตขึ้นมาในช่วงเวลาที่จีนกำลังเผชิญกับความวุ่นวายทางการเมืองและสังคม ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้ท่านแสวงหาวิธีการที่จะฟื้นฟูระเบียบและความสงบสุขในสังคม หัวใจสำคัญของคำสอนของขงจื๊อคือการมุ่งเน้นไปที่คุณธรรม และจริยธรรมของมนุษย์ ท่านเชื่อว่าการพัฒนาตนเองทางด้านคุณธรรม เป็นกุญแจสำคัญในการสร้างสังคมที่สงบสุขและเจริญรุ่งเรือง แนวคิดหลักของท่านประกอบด้วย หนึ่ง เหรินหรือความเมตตากรุณา ขงจื๊อสอนว่าความเมตตากรุณาเป็นคุณธรรมสูงสุดที่มนุษย์ควรยึดถือ การปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเมตตาและเคารพจะนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ดีและสังคมที่สงบสุข สอง อี้หรือความชอบธรรม การกระทำที่ถูกต้องตามหลักศีลธรรม และความยุติธรรม โดยไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนตัว สาม ลีหรือมารยาท การปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมและพิธีกรรมที่เหมาะสม ซึ่งช่วยรักษาระเบียบในสังคม และแสดงความเคารพต่อผู้อื่น สี่ จื้อหรือปัญญา การใช้ความรู้และวิจารณญาณในการตัดสินใจและแก้ปัญหา ห้า ซินหรือความซื่อสัตย์ การรักษาคำพูดและความไว้วางใจ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ นอกจากนี้ขงจื๊อยังให้ความสำคัญกับการศึกษาเป็นอย่างมาก ท่านเชื่อว่าการศึกษาเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาตนเองและสังคม โดยเน้นการเรียนรู้จากประวัติศาสตร์และวรรณกรรมโบราณเพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน แม้ว่าคำสอนของขงจื๊อจะมีอายุมากกว่า สองพันห้าร้อย ปีแล้ว แต่หลักการของท่านยังคงมีความเกี่ยวข้อง และสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในโลกปัจจุบันได้อย่างดี ตัวอย่างเช่น หนึ่ง การเน้นความสำคัญของความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์และการเคารพซึ่งกันและกันสามารถช่วยลดความขัดแย้งและสร้างความเข้าใจในสังคมที่หลากหลาย สอง การให้ความสำคัญกับการศึกษาตลอดชีวิตเป็นแนวคิดที่สอดคล้องกับโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในปัจจุบัน สาม การมุ่งเน้นการพัฒนาคุณธรรมส่วนบุคคล เพื่อประโยชน์ของส่วนรวมสามารถเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาสังคม และสิ่งแวดล้อมในยุคปัจจุบัน ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและความไม่แน่นอน คำสอนของขงจื๊อทำให้เราเดินไปสู่ชีวิตที่มีคุณค่าและสังคมที่สงบสุข การนำหลักการของท่านมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเมตตา การพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง หรือการคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมล้วนเป็นก้าวย่างสำคัญสู่การสร้างโลกที่ดีกว่าสำหรับทุกคน